ตอนนี้เราสองคนก็ทำงานนี้มา หก เดือนแล้วนะคะ รายได้วันนี้ของปอก็คือ แปดพันเจ็ดร้อย
เยอะมาก
ของป่าน หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ อยากได้อะไรก็ได้ อยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมก็ได้ซื้อ พ่อกับแม่ก็ happy ตามไปด้วยค่ะ เพราะว่ามีเงินส่งให้พ่อกับแม่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ปอค่ะ ป่านค่ะ วันนี้ปอป่านจะมาอธิบายรูปแบบของงานที่ปอป่านทำแบบสั้นๆ ง่าย ๆ แบบฟังปุ๊บแล้วเข้าใจปั๊บ และสามารถเริ่มต้นทำงานรับรายได้รวมกันวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแบบเราสองคนได้ทันที บริษัทที่ปอป่านทำงานด้วยชื่อว่า บริษัทสยามซีเล็คชั่นค่ะ เป็นบริษัทของคุณปิยสุนีปราสาททองโอสถ ทายาทมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งเป็นเจ้าของระบบซูเปอร์แพลตฟอร์มดิจิตอลออนไลน์ระดับประเทศที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากที่สุดในตอนนี้ โดยจะมีอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มหรือธุรกิจค้าขายออนไลน์ขนาดใหญ่ เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมธุรกิจทุกรูปแบบให้อยู่ในที่เดียวกัน เช่น ร้านอาหาร โรงแรม ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าต่างๆ สินค้าที่มีมาตรฐานทั้งไทยและต่างประเทศ อาหารเสริมดีๆ เครื่องสำอางดีๆ รวมถึงเกม โดยทำการตลาดผ่านระบบ Target Marketing ซึ่งตรงนี้แหละที่จะทำให้ทุกคนได้รับรายได้จากบริษัทแบบที่ปอป่านได้ เย้ เราจะใช้เวลาสมัครไม่ถึง สอง นาที เพียงแค่ใช้เบอร์มือถือหรืออีเมลก็ได้สมัครฟรี หลังจากนั้นสมัครเสร็จแล้วจะได้ระบบสำหรับทำการตลาด จากนั้นเข้ากลุ่มเรียนรู้งาน เรียนรู้เทคนิคสร้างรายได้ ไม่ถึงชั่วโมง สอนง่ายมากๆ สอนจบเราจะเริ่มทำงานเป็นทันที เริ่มทำครั้งแรกป่านเริ่มทำก่อนปอ เพียงแค่เอาระบบไปโพสต์ผ่าน ไอ จี Facebook ผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงก็มีเงินเข้ามาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท จากนั้นก็สามารถถอนออกมาใช้ได้ทันทีพอรู้ว่าป่านทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ไหมอะไข่ใบเดียวกัน จากนั้นก็ทำตามป่านมาวันแรกที่ทำเลยได้เท่าไหร่
เธอได้เยอะกว่าฉัน
ปอนทำได้ สามพันสี่ร้อย บาท หุยดีใจมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำพาร์ทไทม์ยังไม่ได้เยอะเท่านี้เลยอ่ะเราสองคนทำพาร์ทไทม์หนึ่งอาทิตย์ยังไม่ได้ถึง
อืม อืม
สามพันสี่ร้อย เลยอ่ะ เออ คือดีใจมากๆ
อืม
ระบบเขาก็ดีด้วยคนสอนก็สอนดีสอนเข้าใจ ตอนนี้เราสองคนก็ทำงานนี้มา หก เดือนแล้วนะคะ รายได้วันนี้ของปอก็คือ แปดพันเจ็ดร้อย
เยอะมาก
ของป่าน หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ รายได้รวมกันวันละ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน บาทต่อวันเลยนะคะ ชีวิตก็คือ happy ขึ้นมาก อยากได้อะไรก็ได้ อยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมก็ได้ซื้อ พ่อกับแม่ก็ happy ตามไปด้วยค่ะ เพราะว่ามีเงินส่งให้พ่อกับแม่ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ฟังรายละเอียดคร่าวๆแล้วสนใจนะคะ สามารถทักมาขอลิงก์สมัครได้เลยค่ะ